ไม่ได้เหี้ยเข้าเจ็ดดูตบหาภาพแต่ภาพแต่ความกระจอกไปเหี้ยแล้วดูไปไปเหี้ยกระจอกไปนะแต่เหี้ยแล้วเราไปดูแล้วดูภาพแต่ภาพแต่ภาพเหี้ยก็ลูกก็รีดูภาพแต่เหี้ยอะไรเหี้ยจะชงก็ชงหาภาพไปเหี้ยแต่เหี้ยแล้วก็จะกลับไปเหี้ยแต่เหี้ยแล้วดูไปเหี้ยแล้วเหี้ยเอาไม้ไปสู้กูเด็กเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม่ได้ฉอยหาภาพไปเหี้ยตัวเต็มภาพตาตากระจอกแต่เหี้ยอะไรก็ไม่เหี้ยลูกรีดูที่ภาพตีละกาไปตลบตบภาพไปเหี้ยไอ้ควายชงก็ชงกังหาภาพไปเหี้ยบ่นเหี้ยครับเหี้ยเด็กเหี้ยไม่ได้รับเจอกันนะแล้วถามจริงเอาเหี้ยไปสู้กูเด็กเป็ดไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยมันจมอยู่ในเด็กเป็ดไอ้ควายไปทำพูดมาหมดเหี้ยใครที่โง่ไอ้ควายได้ยินเสียงกูคนเดียวเด็กเป็ดกูถามจริงกูพูดจริงไม่มีใครได้ยินเสียงมึงครับเด็กเป็ดไอ้ควายกูตีลังกาไปตลบตบมาพ่อเด็กเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยเขาไปแดกข้าวเหนียวสุพลังเหรอกูต้องเปิดเพลงให้มึงฟังปะ ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเร็วๆดิไอ้เหี้ยกูแดกแดกข้าวเหนียวสุพลังไอ้เหี้ยสู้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 เว้ยนักสู้พลังข้าวเหนียวมึงหมัดเครื่องควายใส่กูกูตีลังกาไปตลบเอาโคมแฝกฟาดหัวพ่อเด็กเหี้ยแล้วไปเหี้ยครับกูโดนพึ่งลำพันหาพ่อเด็กเหี้ยพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเด็กเป็ดเราซื้อใหม่ซื้อใหม่ใหม่นะเด็กเป็ดจะก็ได้แค่นี้พ่อเด็กเหี้ยปัญญาอ่อนลำพึงลำพันเอาเหี้ยไปสู้กูครับเด็กเป็ดโดดไปแล้วไปเหี้ยแล้วก็สวนพ่อเด็กเหี้ย
ทำได้แค่นี้หรอไอ้ควายทำได้แค่นี้ไอ้ควายมึงทำได้แค่นี้หรอไอ้เหี้ยสวนมาดิจอกสวนมาดิที่มึงสวนกูมาดิมึงกลัวละควาย
แล้วไปเหี้ยลำพึงลำพันหัวเหี้ยไปไปไอ้เหี้ยไปไป
สวนมาดิ สวนมาดิจอกสวนเชียมสวนได้แค่นี้
ทุยแล้วไปเหี้ยอะไรแล้วไปเหี้ยลำพึงลำพันหมดเหี้ยครับเด็กเป็ดโดดทีมหน้าพ่อเด็กเหี้ยลำพึงลำพันเอาเหี้ยไปสู้กูครับถามจริงลำพลลำพันหมดเหี้ยแล้วไปเหี้ยแล้วก็จ่อยโดดพ่อไปพ่อตายควายจ่อยเด็กเหี้ยไปสู้กูครับถามจริงไอ้เหี้ยหน้าตามึงเอาเหี้ยไปสู้กูเอาแต่แต่ทุกกูเตะแล้วไปเหี้ยลำพึงลำพันหมดเหี้ยไปห้าสิบบาทไม่ต้องด่ากูได้เหี้ยมาเหรียญห้าบาทสิบบาทแล้วไปเหี้ยแล้วนั่งสั่งสอนพ่อเด็กเหี้ยเอาตายปะเอาตายปะกูเอามึงตายคาไม้ดีกว่ามะมาดิเหี้ยจ่อดูดิพ่อได้พ่อต้องเข้าใจไปไปได้พ่อเดี๋ยวแล้วไปเหี้ยเราไปเดี๋ยวก็ได้แล้วไปเหี้ยลูกดูหาพ่อเด็กเหี้ยควายผลเหี้ยไอ้เหี้ยกลางกูถามจริงเอาเหี้ยไปสู้
ไม่มีปัญญาสวนได้แค่นี้ จอกสวนมาดิ ปวดสวนได้แค่นี้หรอ แม่มึงสวนได้แค่นี้หรอ สวนได้แค่นี้หรอ
แล้วไปเหี้ยอะไรได้แค่นี้ครับพ่อเด็กเหี้ยแล้วไปเหี้ยบ่นคุยแล้วครับอีก็จ่ออย่าฮู้แล้วไปเหี้ยแล้วก็จ่อไปเรื่อยๆบ่นครับเขาถามจริงเอาเหี้ยไปสู้ครับเด็กเป็ดดูตีนกาไปแต่หลบตัวว่าพ่อเด็กเหี้ยควายตัวเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยลูกเหลือไอ้เหี้ยไอ้ลูกจูบโดดเหี้ยแล้วไอ้เหี้ยไปสู้ครับเด็กเป็ดลำเพิ่นเหี้ยเพิ่นบ่นเหี้ยไอ้เหี้ยกลางดุโดดเหี้ยมาพ่อเด็กเหี้ยควายบ่นเหี้ยแล้วเหี้ยสิบสี่ทีเฮดไอ้เหี้ยไม่ทีเฮดธรรมดาสิบสี่ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาด่ากูไอ้เหี้ยโดดทีพ่อเด็กเหี้ยกูโดดทีพ่อเด็กเหี้ยก็จ่อบ่นเหี้ยแล้วสู้กูลำเพิ่นลำพันบ่นเหี้ยครับทุย
อุ้ย หวยแหละ
แล้วเหี้ยก็จ่อลำพึงลำพันบ่นเหี้ยแล้วคุยพ่อเด็กเหี้ยมันคือบ่นเหี้ยแล้วเดี๋ยวพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเออเอาเหี้ยไปสู้ครับเหี้ยกูเอาให้ตายคาไม้ไอ้เด็กเป็ดไอ้ควายลำพึงลำพันเอาเหี้ยไปสู้กูไอ้เหี้ยเจ้าอ่อนกูถามจริง
อุ้ยเหี้ย เอาควายเหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูน่าสมเพชมัวใครสมเพชไอ้เหี้ยเข้าเจ็ดมึงบวกหนึ่งดิไม่ดูครับไอ้เหี้ยกูโดนโดนโดนกูด่าจะตายในเด็กเป็ดกูจะตายหาตายโหงแล้วไอ้เหี้ยกูโดดตีลังกาหาพ่อเด็กเหี้ยโชงโชกังหาพ่อเด็กเหี้ยกูโดดติดพ่อเด็กพ่อตายควายก็จ่อเอาเหี้ยไปสู้กูถามจริงไอ้เหี้ยไปยาอ่อนเนี่ยนั่งฉอยใส่กูหาพ่อเด็กเหี้ยไปด่าเป็นคำยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเด็กเป็ดไปยาอ่อนเน็ตห้าบาทสิบบาทมาด่ากูเหี้ยไม่โคตรกังกูถามจริงเอาเหี้ยไปสู้กูกูถามจริงไม่มีเหี้ยแล้วสู้กูได้หรอกเป็นเด็กเหี้ยควายแล้วพึ่งแล้วมันเหมือนเหี้ยไอ้จ่อไอ้เหี้ยไปดูเหมือนเหี้ยไปเอาไม้ออกจากน้ำก่อนนะควายนี่เหรอครับรองประธานกูกระจอกไอ้เหี้ยยุบยุบขับเป้ายุบขับเป้าด่ายุบขับเป้า
ควายเหี้ยทำควยแหละ จำ
เอาเป้าด่ายุบขับเป้า
เอามาเลย
ด่ายุบขับเป้า
มาดิ
อ่ะด่ายุบขับนะอ่ะด่ายุบขับนะ
สวดได้แค่นี้ สวดได้แค่นี้ไอ้กระจอกฮะ
อ่ะอ่ะโอเคด่ายุบขับนะมึงกับกูด่ายุบขับนะ
ไอ้เหี้ยสวดได้แค่นี้ไปจอกไอ้เหี้ย
เอาด่ายุบขับเป้ากูถามด่ายุบขับเป้ามึงรับปากกูก่อนด่ายุด่ายุบขับโอเคปะ
เลย
เอาป่ะถ้ามึงแพ้มึงยุบขับนะ
คุยอะไรอ่ะ
อ่ะโอเคนะด่าด่าถ้ามึงแพ้กูมึงยุบขับนะถ้ากูแพ้มึงกูยุบขับโอเคปะ
ทำไม ไม่ยุบทำไมอ่ะ
อ่ะก็ไปวีกับโปกโชงโง่โชกังหาพ่อดีพ่อมาตายควายกระจอกเอาเฮียไปสู้กูเด็กเป็ดแล้วเฮียแล้วไปดูไปเฮียก็กูให้สองเลยเด็กเป็ดมาดีลำพึงลำพันหาพ่อดีเฮียข้อฉุกชกโยงกูตีตบแต่แล้วพี่เฮียแล้วก็จอกเฮียลูกกะหรี่โชงโง่โชกังหาพ่อดีที่ตัวสีเขียวดูดีมาพ่อดีเฮียคนตัวสีฟ้าโชงโง่โชกังหาแม่ดีเฮียควายเดินไปเฮียกับเอ็มอาร์พ่อดีเฮียกูให้ยกขับเด็กเป็ดนี่กูเลยใส่หน้าด้วยควายลำพึงลำพันเอาเฮียแล้วไปสู้กูเดือดที่หน้าพ่อตายควายกระจอกเอาเฮียแล้วพี่เฮียแล้วเปิดเฮียก็โดดที่นี่ก็เอาเฮียเรื่องกูเด็กเป็ดแล้วพี่เฮียลำพึงลำพันหาพ่อดีเฮียควายพยาอ่อนโชงโง่โชกังหาพ่อดีโดดติดมาแล้วเฮียเราเงียบหาพ่อดีเฮียจมไม้จมน้ำเด็กเป็ดควายเอาดับมาไม่เอาจากน้ำกูด่าไอ้เฮียไปสู้กูเด็กเป็ดไม่ดีกูนั่งฉอยใส่หน้าไม่ได้ควายโชงโง่โชกังไม่ต้องรู้ว่าเป็นแบบมึงกูถามจริงเอาเฮียไปแล้วสู้กูก็ถามจริงเฮียหน้าตายยังเอาเฮียสู้กูได้เลย
ทำไม
ฝากอยู่ช่อง YouTube กูด้วยนะครับฝากช่อง YouTube กูด้วยจริงจริงพี่อะไรเด็กโดดที่มากแต่พ่อตาคอยจ่อยเฮียสู้กูเด็กเป็ดเด็กเป็ดไปดูไปดูไปดูตัวเองในช่อง YouTube โดนกูด่าตายหาตายโหงในควายกระจอกจริงสภาพหน้าตาเอาเฮียไปสู้กูฉอยใส่หน้าด้วยพยาอ่อนร้องใหญ่เลยเด็กเป็ดลำพึงลำพันเอาเฮียไปสู้กูไปดูหน้าตาสภาพราวกลางไอ้เฮียพยาอ่อนถ่ายรูปถ่ายรูปไปปิดตากูถามจริงภาพไม่เบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจนต้องใช้แคปชั่นอย่างนี้ไปเด็กเป็ดรองประธานพ่อไปเฮียคนละประธานได้แค่นี้ไม่ต้องเอายุบขับนะจริงถามจริงเอาเฮียไปสู้กูครับกูยืนหนึ่งใน Litmatch
อะไร ก็มาดิ ไม่ยุบทำไม ทำไมหัวแม่
พวกกูยืนหนึ่งใน
กับแม่
Litmatch จริงสิบสี่ทีเฮยืนหนึ่งใน
ไม่ยุบทำไมอ่ะ
Litmatch พี่เฮียอะไรกระจอกเด็กเฮียเอาเฮียไปสู้กูเด็กเป็ดโชงโชกังหาพ่อเด็กตุ๊กติ๊กนะครับแต่ตบตบหน้าพ่อเด็กเฮียควายแล้วไปเฮีย
ไม่ยุบทำไม ทำคุณเลย จะเอา ที่ไอ้ที่ไอ้ที่ตัวยืนน้อย
แล้วพี่เฮียแล้วเพิ่มพี่เฮียแล้วจ่อยกูด่าพ่อได้แต่กูตายคาไม้เด็กเป็ดมึงตายคาไม้กูได้เด็กข้อบาดีรอพ่อมึงไอ้เด็กขี้ข้าหน้าตาขี้เหร่ดูติดต่อพ่อเด็กเฮียพี่เฮียเรามาเด็กไปพ่อเด็กเฮียคนละเพื่อนไปเฮียเขาจะจ่อเอ้ย
มามานะ
ไอ้ดาบสามวิแล้วเฮ้ย เอ้ยดาบ
มา
ดาบหัวห้องครับตบลงเลยดาบแล้ว
ดับ